สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ หายหน้าหายตากันไปนานเลยใช่ไหมไม่เจอกันเกือบ 2 อาทิตย์ได้เนาะ วันนี้นะคะจะพามาดูเป็นตัวนะคะกระบะ4ประตู Isuzu D-Max ของเรานั่นเองนะคะ เป็นตัวสูงแล้วก็ตัวเตี้ยนะคะ ชอบแบบไหนก็เลือกเอาชอบรถที่เสรีไทยของเรา ก็ต้องมาซื้อกับน้องบีนนะคะ ลูกค้าติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ถามสอบถามเอกสารกันก่อนได้นะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ โทรมาเลยที่เบอร์ 0931321903 นะคะ 0931321903 โทรมานะคะ พร้อมให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ อันนี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของคันแรกกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้จะเป็นกระบะ Isuzu D-Max 4 ประตู อันนี้จะเป็นตัวยกสูงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.9 นะคะ จะเป็นตัว Z Highlander นั่นเองนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ลูกค้าจะได้ไปในส่วนของยางใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางขอบ 18 นะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของแม็กเดิมๆจาก Isuzu นั่นเองนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ มีตัวอักษร Highlander อยู่ข้างๆเลย ไฟเลี้ยวด้านข้างมาจะอยู่ที่กระจกมองข้างนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะได้ไปในส่วนของบันไดด้านข้างด้วยนะคะ เพราะเป็นตัวสูงนะคะสำหรับคนตัวเล็กๆ ก็สามารถเหยียบบันไดขึ้นไปได้นะคะ มือจับจะเป็นโครเมียมทั้ง 2 คู่เลยนะคะ ลูกค้า นี่ โป่งตัวนี้นะคะเป็นจะมีโป่งล้อด้วยนะคะ นี่ เขาให้ฟังนะคะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ด้านหลังก็จะมีกันชนด้านท้ายให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษร ZDDI หรือว่า Isuzu D-Max ก็มีให้เช่นกันนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านในคันนี้กันบ้างนะคะ ตากล้องเข้าได้ไหมคะ <laughs> นี่กระบะก็ติดตั้งมาให้นะคะ เป็นแม็กไลเนอร์นะคะ ลูกค้า นี่ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ไปในส่วนของพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ทั้งสองอันนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบ 3 ก้านนะคะ ตัว control ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะคาดด้วยสีโครเมียมนั่นเองนะคะ ลูกค้าสีเงินนั่นเองนะคะ นี่ด้านบนฝ้านะคะ ก็ ไม่มีรอยรารอยเจิมหรือว่ารอยยันแน่นอนนะคะ ช่องเก็บสัมภาระก็กว้างขวางสามารถบรรจุของได้เยอะนะคะ จะได้ไปในส่วนของเบาะผ้านะคะสำหรับตัวนี้รอยตะเข็บยังอยู่ดี ไม่มีรอยขาดหลุดลุ่ยแน่นอน ที่สำคัญจะได้ในระบบเกียร์ออโต้ด้วยจ้ะบรรจุผู้โดยสารได้เยอะนะคะ ด้านหลังที่น้องบีนยืนอยู่ต่อยืนนั่งอยู่ตอนนี้สามารถนั่งได้นะคะ ประมาณ 3 คน หรือว่าคนตัวเล็กๆ 4 คนนั่งได้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวไปดูในส่วนของ คันเตี้ยกันบ้างนะคะสำหรับลูกค้าที่ ไม่ชอบรถสูงๆนะคะ แบบขึ้นลงยากลำบากอะไรแบบนี้เราก็มีให้เลือกเช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 2022 นะคะ ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ กระบะ4ประตูตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะได้ไปในโฉมหน้าพลิกโลกใหม่นั่นเองนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะได้ไปในส่วน นี่สามารถนำไปใส่ไฟตัดหมอกได้นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเราจะแต่งล้อแม็กมาให้นะคะ ล้อแม็กเป็นล้อ TE37 นะคะลูกค้า นี่ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวทับทิมจะติดด้านข้างตัวรถนี้นะคะนี่สติกเกอร์แคปโฟนะคะตรงรุ่นนะคะ คิ้วกันศาสตร์ของเรานะคะก็เป็นของเดิมๆจากศูนย์นะคะลูกค้าสีขาวสี clean clean นะคะใครที่ชอบสาย clean clean ก็ต้องจัดคันนี้นะคะนี่ตัวนี้ก็เป็นยางใหม่เหมือนกันนะคะที่ร้านจะเปลี่ยนให้เป็นยางใหม่ทั้ง4เส้นเช่นกันนะคะนี่ All New D-Max สติกเกอร์ตรงรุ่นนะคะลูกค้าเท่านั้นยังไม่พอเอาใจไว้โจสุดๆกันไปเลยนะคะกับเหล็กค้ำหลบป้ายของเรานั่นเองนะคะลูกค้า ไม่ต้องกลัวนะคะนี่ไฟท้ายไฟด้านหลังนะคะก็เป็นไฟ ส่องสว่างแน่นอนติดดีแน่นอนนะคะลูกค้าติดยังติดทั้งสองข้างนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะดวงโตๆกันไปเลยเห็นได้ชัดกันไปเลยเมื่อตีไฟเลี้ยวนะคะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของภายในคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะข้อดีของเขาคือเบาะผ้าที่ เขาเรียกว่าดีไซน์แบบทรงสปอร์ตเลยนะคะเหมือนเก้าอี้ cast เกมเลยค่ะลูกค้าเบาะนั่งสบายมากนะคะเป็นจะตัดเป็นเบาะสีดำตัดตะเข็บด้วยสีขาวนะคะ รอยตะเข็บยังอยู่ดีไม่มีรอยขาดหลุดลุ่ยเช่นกันนะคะ control ด้านหน้าก็ดีไซน์มาด้วยสีดำตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ6 speed นะคะลูกค้า จะได้ไปในส่วนของพวงมาลัย3ก้านธรรมดานะคะตัวนี้จะไม่ใช่พวงมาลัย multifunction นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรใช้งานได้ดีเหมือนกันนะคะด้านบนนะคะซีลถุงยังอยู่เลยนะคะลูกค้า ฝ้าไม่มีรอยรารอยเจิมหรือว่ารอยยันเด็ดขาด และให้ดูในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะห้องผู้โดยสารคนขับของเรานั่นเองสามารถนั่งได้นะคะ 3-4 ท่านสามารถนั่งได้เลยเบาะดีไซน์มาสวยมากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะหากลูกค้าท่านไหนที่สนใจแล้วก็รีบจับรีบจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลยนะคะหากพูดเร็วไปก็ เม้นมาบอกได้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพยายามปรับปรุงคำพูดให้ช้าลงอีกนิดเผื่อลูกค้าฟังไม่ทันนะคะลูกค้า หรือว่าลูกค้าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะคะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะลูกค้านี่ สำหรับใครที่ชอบคันตัวสูงนะคะ ราคาอยู่ที่ 530,000 กับ 9,000 บาทนะคะหรือว่าถ้าชอบเป็นตัวเตี้ยสีขาวคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 520,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะคะรีบจับรีบจองก็โทรมาหาน้องวินมาปรึกษาเอกสารกันก่อนได้เลยนะคะลูกค้าออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก มีบริการส่งรถให้ฟรีทั่วไทยด้วยนะคะรับจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านด้วยนะคะอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเสรีไทยของเราได้นะคะอันนี้น้องบินอยู่ที่สาขาตาปานที่สุราษฎร์นะคะหากลูกค้าท่านไหนที่อยู่กรุงเทพนะคะเรามีสาขาที่กรุงเทพเช่นกันอยู่ที่มีนบุรีหนองจอกนะคะหรือว่าจะอยู่ทางฝั่งภาคอีสานนะคะก็จะอยู่ที่บุรีรัมย์โนนดินแดงนั่นเอง สะดวกสาขาไหน walk in กันเข้ามาก่อนได้นะคะหรือว่า โทรนัดน้องบีนนะคะที่เบอร์ 0931321903 นะคะเดี๋ยวน้องเซลล์ฝั่งนู้นดูแลให้นะคะแต่ได้ซื้อกับน้องบีนนะคะถ้าโทรหาน้องบีนนะออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอน FC ของเรานะคะสวัสดีค่ะเฮ้ยเราอยู่ติดไฟแดงเลยนะคะลูกค้าใครผ่านไปผ่านมาก็ชอบบีบแตรปี๊ดให้เรานะคะนี่มาเจอกันได้นะคะผ่านขับผ่านสี่แยกตะปานเห็นน้องบีนน้องเปรี้ยวแน่นอนนะคะลูกค้าโอเคโปรโมชั่นเดี๋ยวขอแจ้งไว้นิดนึงนะคะของเราเดือนมีนานี้มีนาต้องมีรถขับจองเพียง999 บาทเท่านั้นฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีก2ครั้งหรือว่า 20,000 กิโลนั่นเองนะคะขับฟรี 90 วันเท่านั้นไม่พอเรายังมีส่วนลดให้อีก 5,000 บาทด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจแล้วก็ติดต่อหาน้องบินได้เลยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้น้องบินก็ขอตัวลาไปก่อนหากมีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกด ใช่คือน้ำลายไม่ทัน <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องบินด้วยนะคะคิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบินเสรีไทยคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะบ๊ายบาย